สลับมาดูอีกหนึ่งภารกิจของท่านนายกนะคะ ที่เราติดตามกันก็คือวันนี้มีการประชุมกตร.วาระสำคัญก็จะเป็นการแต่งตั้งโยกย้ายนะคะตำรวจระดับรองผบตร.แล้วก็ผู้บังคับบัญชา
ครับ
24 ตำแหน่ง ซึ่งที่น่าจับตาก็คือระดับผู้บังคับบัญชานี่แหละ ผู้บัญชาการว่างลงอยู่ 16 ตำแหน่ง จะเป็นใครท่านไหนบ้างนะคะ
อืม
โดยวันนี้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินค่ะ
ครับ
เดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตร.
อา
ครั้งที่ 11/2566 วาระสำคัญก็คือการพิจารณาคัดเลือกแต่งตั้งข้าราชการตำรวจ แต่ว่า ท่านนายกเนี่ยมาแป๊บเดียว แล้วก็เดินทางกลับไปไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไร ซึ่งมีรายงานว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตร.จะเสนอบัญชีรายชื่อแต่งตั้งข้าราชการระดับนายพลตำแหน่งรองผบตร.และจเรตำรวจแห่งชาติ ลงไปถึงผู้บัญชาการค่ะ ซึ่งมีตำแหน่งว่าง 24 ตำแหน่ง ประกอบไปด้วยรองผบตร.ว่าง 3 ตำแหน่ง ผู้ช่วยผบตร.ตรงนี้ว่าง 5 ตำแหน่ง แล้วก็นี่ตำแหน่งผู้บัญชาการ 16 ตำแหน่ง รวมทั้งหมด 24 ตำแหน่งนะคะ และบัญชีรายชื่อดังกล่าว ผ่านการพิจารณาจากที่ประชุมหรือว่าบอร์ดกลั่นกรองตำรวจ เมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาเรียบร้อย โดยระดับรองผบตร.และผู้ช่วยผบตร.ตรงนี้จะเรียงลำดับตามอาวุโส แต่ที่น่าสนใจก็คือตำแหน่งผู้บัญชาการค่ะ ซึ่งตามพรบตำรวจแห่งชาติกำหนดหลักเกณฑ์การพิจารณาใช้หลักอาวุโส 50% แล้วก็ความรู้อีก
อืม
50% คือไม่ใช่แค่ลำดับอาวุโสเท่านั้นนะคะ
ครับ
หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมผบตร.ก็ออกมาแถลงข่าวบอกการประชุมวันนี้ไม่มีปัญหากตร.ยึดหลักพิจารณาการแต่งตั้งตามพรบตำรวจนี่แหละค่ะเราไปฟังดูนะคะ
อืม
เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะเรามีกรอบของกฎหมายมา ครั้งนี้เป็นการแต่งตั้ง ตามพรบตำรวจใหม่แล้วมันเป็นใช้แบบครั้งแรก ซึ่งมีเรื่องของตามข้อกฎหมายเนี่ยเราคำนึงถึงข้อกฎหมายแล้วก็หลักการเป็นหลักเลย เรามีการคุย กับท่านกตลผู้ทรงคุณวุฒิ นะครับ แล้วก็กตลของในฝั่งของข้าราชการตำรวจ เราวางกรอบของการแต่งตั้งไว้ แล้วก็ให้เป็นไปตามกรอบนะครับ ซึ่งวันนี้ ท่านนายกมานะครับ ก็ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิก็จะมีที่คอมเมนต์บ้าง ซึ่งก็เป็นประโยชน์นะครับสำหรับสำนักงานแห่งชาติในการที่จะเอาไปเป็นข้อพิจารณาในการที่จะพิจารณาระดับนายพลเล็กต่อไป ซึ่งเราจะพิจารณา ให้เสร็จภายในสิ้นเดือนนี้ไม่มีการขยายนะครับ วันที่ 31 ท่านนายกก็จะมาเป็นประธานกตลในการ มา ประชุมกตล.
ค่ะนี่ก็ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้นะคะเดี๋ยวรอจับตาดู
อืม
24 ตำแหน่งที่ยังว่างอยู่นะคะ
ครับ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย